ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทาง ฮานอยรวมสามฮานอยเลยนะครับ ฮานอยรวมสามฮานอยเลย เมื่อวานนี้ฮานอยสามรวมมิตรฮานอยพิเศษ เด่นมาสามเจาะไม่เข้าฮานอยธรรมดา ฮานอยธรรมดาแปดไปร้อย วิ่งก็พอสูถูไถ่ๆได้ครับ แต่ฮานอยวี แหกหมานครับแหกหมาน ฮานอยพิเศษวันนี้ครับได้เด่นสามตัวผมขอไม่ลงแล้วนะกันนะครับ ขอธรรมดาตัวสองต่อสองตัวยังยากเลยสามตัวนี้คงต้องพึ่งพี่พี่แทนนะ <laughs> ฮานอยพิเศษเด่นหนึ่งครับผม เจาะศูนย์หนึ่งครับ สองหนึ่งสามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งครับ ฮานอยฮานอย ฮานอย ฮานอยธรรมดา ฮานอยปกตินะครับเด่นแปดครับผมเด่นแปด เจาะสองแปด สามแปด สี่แปด เจ็ดแปด เก้าแปดถ้าใครเล่นฮานอยปกติก็น่าจะรู้นะครับว่า เจ็ดสี่สี่เจ็ดมาสามวันติดครับ ไอ้ที่ออกซ้ำๆบ่อยๆอย่างเงี้ยเลขเดิมๆเนี่ยผมว่าไม่แน่ฮานอยปกติอาจจะเบิ้ลตองนะ ถ้าพูดถึงถ้าใครเนี่ยใครมีทุนหน่อยก็ติดไว้ถ้าตัวละบาทก็ยังดีครับเบิ้ลตองนะ เพราะเลขมันออกออกซ้ำๆเดิมๆหลักง่ายๆเหมือนพวกเล่นยี่กีครับ เลขออกซ้ำๆเดิมๆปุ๊บเดี๋ยวมาเบิ้ลตองเลยเดี๋ยวมาตองเลยยังไงกดตองติดไว้ด้วยกันนะครับฮานอยธรรมดานะครับ ฮานอยธรรมดาเบิ้ลตองติดไว้สักหน่อยก็ยังดี ต่อไปฮานอยวี ฮานอยวี ฮานอยวี เด่นเจ็ดครับฮานอยเด่นวีเด่นเจ็ดครับ เจาะหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับฮานอยวี สำหรับใครที่เคยติดตามแนวทางผมแล้วก็รู้ว่า ฟันตัวเดียวส่วนมากจะฟันตัวเดียวนะครับแล้วก็ไอที่ผมแนะนำทุกทุกทุกครั้งเลย ก็คือหวยวางหวยวางแต่ละทีหรือการเล่นหวยแต่ละทีก็คือบนร่างตรงนะครับบนร่างตรงไปกลับนะครับ ฮานอยรวมวันนี้ขอให้เข้าอย่างน้อยสักหนึ่งหรือสองอันก็ยังดีครับ เพราะตั้งแต่วางมามันก็ ไม่เคยหลุดหมด ทั้งนั้นนะมันก็ยังมีพอพอได้บ้างนะ ยังไงขอเป็นแนวทางนึงนะครับให้ท่านพิจารณาดูนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้า หรือยังไงก็แนะนำไปแชร์หน้า Facebook ก็ได้นะครับ พูดถึงนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยข้อแนะนำข้อติชม รบกวนลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ทุกอย่างที่ลงทุกอย่างที่คิดหุ้นเป็นแนวทางให้นะครับ ท่านจะเล่นหรือท่านไม่เล่น หรือท่านจะเล่นมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของท่านนะครับ เล่นยังไงอย่าให้ อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและเดือดร้อนคนอื่นนะครับ เล่นแต่พอดีพอดีนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอให้รวย ขอให้รวยทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ